สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องกำพล Channel นะครับทุกคนวันนี้ผมมา กรุงเทพนะครับผมมาสัมมนาที่บริษัทนะครับก็มีเพื่อนเพื่อนมาด้วยนะครับทุกคนนี่นะครับเพื่อนจาก ที่เดียวกันนะครับก็มากันหลายท่านด้วยกันนะครับผมฝั่งนั้นก็จะมีเช่นกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับที่โรงแรมนะครับก็จะมีพนักงาน PC นะครับที่มาต่างจังหวัดกันไม่ว่าจะทางเหนือภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็ที่กรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางเข้าโรงแรมนะครับไปอบรมแล้วก็สัมมนากันนะครับทุกคน ฝั่งนี้ก็จะมี พนักงานนะครับจากต่างจังหวัดนะครับเข้ามาเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะเข้าไปด้านในกัน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางนะครับมาถึงหน้าโรงแรมแล้วนะครับทุกคน โรงแรมที่จะสัมมนา ในวันนี้นะครับผม ตอนนี้ผมก็ขึ้นชั้น2นะครับเพราะว่าทางพนักงานเองให้ขึ้นไปตรวจ ATK นะครับผมชั้น2นะครับของโรงแรม ส่วนด้านนี้ก็ตรวจ ATK นะครับทุกคน พนักงานที่มาทุกคนก็ต้องตรวจ ATK นะครับ เกิดเรื่องแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ตรวจ ATK ไปแล้วนะครับขึ้น2ขีดนะครับเมื่อกี้ก็มี1ท่านนะครับที่บอกหมายเลขนะครับหมายเลขเดียวกันกับผมนี่แหละนะฮะ B49 นะครับตอนนี้ก็กำลังไป ตามเพื่อที่จะมาตรวจใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวรอดูผลอีกที นะครับ ผมตรวจซ้ำแล้วนะครับมันก็ไม่เจอนะครับ เจอแค่1ขีดนะฮะเดี๋ยวสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเรียก อีกคนหนึ่งมาตรวจ ตอนนี้ก็ทำการตรวจ ATK เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านนะครับ1ขีดนะครับ ตรวจครั้งแรก2ขีดนะครับตรวจครั้งที่2 1ขีด นะครับน่าจะสลับกันนะครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ก็ไปตามนะครับพนักงานอีกท่านหนึ่งมาตรวจนะครับก็ยังไม่ทราบผลนะครับตอนนี้ผมก็ต้องลงมาด้านล่างก่อน เพื่อที่จะมาห้องประชุม ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ก็มาลงทะเบียนนะครับเพื่อที่จะเข้างานประชุมนะครับสัมมนาอบรมวันนี้นะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับทุกคนด้านในเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะครับในการอบรมของวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็สิ้นสุดในการอบรมนะครับของวันนี้แล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวทางหัวหน้าก็จะแจกกุญแจห้องนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปพักในห้องนะครับตอนนี้ก็รวมตัวกันอยู่ข้างนอกกันอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงห้องพักแล้วนะครับทุกคนก็มีสัมภาระนะครับนี่กระเป๋านะครับ จะเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงห้องพักแล้วนะครับทุกคนก็มีเตียงนอนนะครับ
กำลังถอดกางเกง
วันนี้จะมารีวิวนะครับผมรีวิวเตียงนอน
ผู้ชาย
แล้วก็มีอะไรบ้างนะครับมีทีวีนะครับมีทีวีมีน้ำร้อนนะครับกระติกน้ำร้อน ก็มีน้ำเปล่านะครับผม2 ขวดอะไรนะ
ยี่ห้ออะไร
อะไรอ่ะ
ติดน้ำร้อนเนี่ย
ทีวี อ๋อไม่รู้เหมือนกันนี่พูดไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ น่าจะเป็น43 นิ้วอ่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับห้องน้ำ
จริงเอาไปเลย
ก็ นะครับนี่จะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแชมพูนะครับทุกคนแชมพู แล้วก็ ยาสระผมนะครับ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ มีอะไรอีกมี ไดร์เป่าผมนะครับอันนี้ก็จะเป็นไดร์เป่าผม นะครับ ของคุณสุภาพสตรีนะครับหรือว่าคุณสุภาพบุรุษก็ได้นะครับ นี่ก็จะมีแก้วน้ำนะครับ2 ใบนะครับ โอเคนะครับผมก็ วันนี้นะครับมาถึงห้องแล้วก็จะมารีวิวนะครับให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผม พอแค่นี้นะครับเดี๋ยวตอน ช่วง 18 นาฬิกานะครับของวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปงานเลี้ยงของทางบริษัทที่จัดให้นะครับที่โรงแรมนะครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงหน้างานแล้วนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็มีงานเลี้ยงนะครับผมเวลา 18 นาฬิกานะครับ ส่วนด้านหน้าทางเข้าก็จะมีอาหารนะครับเดี๋ยวผมให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับทุกคนด้านหน้า นี่ครับ มีไก่ทอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับ ลาบนะครับยำ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผลไม้นะครับทุกคน ผลไม้ก็มีแตงโมนะครับมีองุ่น แล้วก็มีเสาวรสนะครับ แล้วก็มีสับปะรดนะครับนี่ ส่วนด้านหน้างานก็จะมีป้ายของเบโคนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในงานก่อนนะครับ
พาวเวอร์บายเซ็นทรัลลาดพร้าวคุณรุ่งลักษณ์แสงมณี ออกมาเลยค่ะออกมาค่ะ เก็บทรงเราต้องเก็บทรงกันหน่อยแล้วเราสองคน
เก็บทรงแล้ว
ท่านที่สามนะคะ รางวัลต่อไปค่ะสยามทีวีค่ะ คุณธีรวัฒน์นะเรียนเชิญจ้า สมแล้วแหละที่แจกติ๊บไป200อะค่ะที่รอบที่3แล้ว
ก็บอกแล้วว่าขายดีเงินเหลือ
พี่วัดรออยู่นี้ก่อน และก็ สี่ท่านนะคะ
แสดงความยินดีด้วยนะคะกับความเก่งฉกาจในการขายของแต่ละท่านนะคะสำหรับเว็บ Development และเว็บ PC ค่ะ
ใช่แล้ว และต่อมา
เป็นสุดท้ายลำดับสุดท้ายแล้วนะคะหลังจากตรงนี้ไปแล้วนะคะเราก็จะให้ทุกท่านมีความสุข
ตอนนี้ก็งาน ของบริษัทนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ งานเลี้ยงมีวันเลิกรา พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย